สวัสดีครับ เกษตรกรคนเลี้ยงหมูมื้อนี้ครับ อยู่กับช่องบันทึก เรื่องของหมูกับฟาร์มนายบอยคนเลี้ยงนิวตันนะครับฟาร์ม Boy and Newton ที่เก่าครับมื้อนี้ครับ แลงของวันที่สามเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องใกล้จะปีใหม่อีกรอบแล้วครับพี่น้องเอ้ยโควิดยังบ่ทันซาอยู่นะครับเห็นอกเห็นใจพี่น้องเนาะ ทุกคนก็เฝ้า รอวันที่จะสถานการณ์คลี่คลายได้ร่วมพี่ร่วมน้องนะครับ สังสรรค์กินอยู่ตามประเพณีของ ชาวคนไทยนะครับ เอาบ่เป็นหยังครับพี่น้องจึงใดก็อยู่ได้คือเก่าครับอยู่กันอย่างระมัดระวังนะครับซอยกันป้องกันนะครับลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาครับพี่น้องบ่ต้องย่านครับ เป็นจังใดก็คือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ครับ บ่มีหยังหลายครับตามสไตล์ของ ฟาร์ม Boy and Newton ครับอยู่บ้านนาครับตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นครับฟาร์มของเฮาครับฟาร์มน้อยๆนะครับบ้านๆนะครับเบิ่งสภาพคอกนะครับ พี่น้องครับ บ่มีหยังหลายครับคอกก็เป็นไม้คือเก่านะครับบ่ได้เฮ็ดเป็นมาตรฐานหยังหลายครับตามเศษวัสดุที่มีอยู่นะครับ พี่น้องสภาพคอกนะครับ บรรยากาศถ่ายเทได้ดีนะครับบ่ฮ้อนบ่เอานะครับบ่นะครับอากาศโล่งโปร่งสบายนะครับ ตามสไตล์ของฟาร์ม Boy and Newton ครับเอกลักษณ์ของเฮานะครับนำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นี่ครับเป็นลูกสุกรนะครับของฟาร์มเฮาคอกเฮาได้ทำการคัดแยกไว้ครับสี่แม่ครับงามๆครับพี่น้องครับ นี่คือแม่สุกรนะครับที่เฮาได้ คัดเลือกเอาไว้เพื่อเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์นะครับ วัตถุประสงค์นะครับก็เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ทดแทนในคอกของเฮาเองนะครับ เพราะว่า แม่พันธุ์ของเฮาหลายตัวนะครับนี่นะครับสามสี่แม่เนี่ยครับก็มีอายุอายุหลายแน่แล้วนะครับ ให้ลูกมาหลายคอกแล้วนะครับก็คงจะ อ่าให้ลูกต่อไปก็ คือจะใหญ่ซ่าครับคันเลี้ยงเนาะครับเนาะคันว่าก็ได้ แต่ก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็พยายามหาแม่พันธุ์ดีๆมาทดแทนนะครับเสาะหาพ่อพันธุ์ที่มีน้ำเชื้อ แข็งแรงสมบูรณ์ร่างกายสวยงามมาเป็นพ่อพันธุ์ให้กับแม่พันธุ์เฮาผลิตลูกสุกรออกมาให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้แย่งกันต่อนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับงามๆครับแม่พันธุ์สองสายครับหูตกเตะเสะตาสะครับโอ้ตาสอนครับพี่น้องคุณนะนะครับ นะครับ อันนี้น้ำหนักอยู่ราวๆจักกิโลครับพี่น้องอันผู้ใดรู้ก็ ทักทายให้ความ อ่าทักทายน้อยในเม่นได้เลยนะครับ ว่าหมูขนาดส่ำนี้แล้วนะครับไส้ประมาณนี้น้ำหนักจักกิโลครับเมืองพี่น้องครับ กินอิ่มนอนหลับดีครับ ก็คือคนเนี่ยนะครับ กินดีนอนหลับแซ่บกะ บ่เป็นโรคเป็นไข้หยังลูกสุกรคือกันครับ พี่น้องกันกินดีนอนดีบรรยากาศดีนะครับโรคภัยกับบ่ถามหาเขาคือกันนะครับให้เบิ้งครับนี่ครับความงามนะครับ พี่น้องหมูสองสายครับคัดเลือกไว้เป็นพิเศษครับกล้ามเนื้อนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ ผิวหนังนะครับ เป็นหมูที่ มีรูปร่างเด่นนะครับให้เบิ้งนมครับพี่น้องโอ้ยสอนครับกากสากนะครับนมลองนับเบิ้งดูครับพี่น้องเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าแปดนะครับทางแม่นี่มีแปดเต้านะครับแปดเต้าบอบอดนะครับ ยาวอัดลาดนะครับยาวเอ็ดเลดอัดลาดอยู่หุ่นนอนนะครับ นะครับก็ความยาวก็ได้อยู่ประมาณเมตรหนึ่งครับตอนนี้ครับร้อยเส้นนะครับพี่น้องนำเสนอครับนำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์สุกร อ่าลาดไว้นะครับลาดแอนแลนนะครับลาดและแลนนะครับจุ ผมเบิ่งแล้วนะครับ เด่นๆนะครับจะออกไปทางลาดนะครับเด่นๆจะออกไปทางลาดนะครับแต่ว่าก็มีความยาวของสไตล์แลดไอแลนนะครับแลนเข้ามานะครับก็ เหมาะสมครับที่จะให้เป็นแม่พันธุ์สวยงามดีนะครับสวยงามดีนะครับพี่น้อง รับรองได้ครับว่านะครับคันมาเป็นคันได้ไปเป็นแม่พันธุ์นี่ลูกดกเป็นตะนายนะครับคักก็ต้นบักเขียบนะครับพี่น้อง <laughs> เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งอันนี้ก็เป็นลูกคอกที่เฮาผลิตขึ้นมานะครับเลือกไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ นะครับอันนี้หมูประมาณสามเดือนกว่านะครับพี่น้องก็สวยงามครับสวยงามเอาทักทายพี่ทักทายน้องลี่ละนะครับนี่นะครับคือหมูแม่พันธุ์ของเฮานะครับงามครับหมูตัวนี้ครับ มีเล้านมอยู่สิบหกเต้าด้วยกันนะครับเพื่อคัดไว้พิเศษนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ครับแม่สาวครับ ผสมไปแล้วสองรอบนะครับ <laughs> นะครับผสมไปแล้วสองรอบถ้าติดติดบ่ติดอันนี้ก็สองรอบเพื่อกันครับแม่สาวครับธรรมดาครับเดาใจลำบากเนาะผู้สาวโอ้ยจะสิไปทางใดแน่ใดแน่นะครับคิดบ่ออกบอกบ่ถูกนะครับเดาใจยากครับผู้สาว เอา คลิปนี้ว่ามีหยังหลายครับพี่น้องตามสไตล์ฟาร์ม Boy and Newton ครับนำเสนอนะครับลูกสุกรแม่พันธุ์นะครับลูกสุกรแม่พันธุ์คัดไว้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้แย่งผู้ใดสนใจก็กริ้งกลางโทรมาหาสอบถามได้ครับเบอร์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สามหรือเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด หก เจ็ด ห้า หก หก นะครับสนใจทักทายมาได้ครับพี่น้องบ่ได้ขายสินค้าได้ครับแต่ว่าให้เบอร์ไว้เพื่อที่จะโทรมาสอบถามวิธีการเลี้ยงดูนะครับต่างๆปรึกษาสารพันปัญหาการเลี้ยงสุกรนะครับพี่น้อง อีกคอกหนึ่งครับพี่น้องอันนี้ก็ลูกคอกที่สองที่สามแล้วครับผมนะครับลูกงามๆครับลูกสุกรนะครับ ออกได้ประมาณแปดมื้อนี่แหละครับพี่น้องงามเป็นนายนะครับงามเป็นนาย กินนมนะครับตัวผู้ตอนแล้วเรียบร้อยนะครับฉีดธาตุเหล็กเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ทางคุณครับ ทางอาหารน้อยๆครับกินอาหารเป็นอะไรครับพี่น้องบ่ธรรมดานะครับบ่ธรรมดานะครับให้เบิ่งเลยครับนี่ครับ นี่นะครับผมกินอาหารเป็นแล้วครับพี่น้องครับบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาน้อยๆจังซี่ครับสนใจจับจอง ลองซองเบิ่งครับพี่น้อง ลองซองเบิงนะครับ สนใจก็กิ้งก้างมาได้เช่นเดียวกันนะครับ อยากไปเป็นลูกเขยอยากเอาไปเป็นลูกไผ่ก็โทรมาครับพี่น้องเอ้ยสุกรงามๆครับ หมูสามสายครับนะครับ สองสายครับพอก็คือเปียแตงนั่นเองนะครับ มีจุดดาวๆน่ารักน่าชังมากนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ให้เบิ้งนะครับกำลังหิวนมกินนมงับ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 นะครับ ตามสไตล์เขานะครับ อ่ะนี่แหละครับผม อันนี้ก็เป็นคอกนะครับ คอกหน่อยกกไฟนะครับ ออกมาตรงกกไฟทันทีนะครับ กกไฟแห่งความอบอุ่นของเขานะครับหลอดก็เป็นหลอด พิเศษนะครับว่าเป็นหลอดน้ำเต้าปูปลาด้วยครับพี่น้อง <laughs> เป็นหลอดพิเศษนะครับสำหรับกก ให้ความแสงสว่างให้ความอบอุ่นอย่างเดียวนะครับ อาหารแม่พันธุ์ก็ให้กินธรรมดาครับคอกเข้านะครับ ให้กินห้ำผสมกับอาหารเม็ดนะครับ แต่ว่ากันระหว่างอุ้มท้องเข้าก็ให้ กินห้ำผสมกับอาหารฝุ่นนะครับ พี่น้องครับอาหารฝุ่นแล้วแต่ครับ แล้วแต่ความถนัดของผู้เลี้ยงนะครับเนาะผู้ใดเลี้ยงถนัดแบบใดก็ให้จังสันครับบ่มีสูตรตายโตนะครับขึ้นอยู่กับว่าเฮาให้แล้วแม่พันธุ์ของเฮาอ้วนดีพี่งามนะครับ ให้ลูกดกนะครับ ตกลูกออกมาได้สม่ำเสมอนะครับ ปริมาณน่าพอใจนะครับแล้วก็คณะเลี้ยงลูกกับบ่พร้อมจนเกินไปนี่ครับเนี่ยนี่ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับ เบื้องครับ นะครับ ระวังให้นมลูกนะครับกับกับบ่พร้อมนะครับบ่ บ่ยุบจนเกินไปนะครับ พี่น้อง โอเคครับ ผมจะให้เบิ้งบรรยากาศฟาร์มข้าวแรงไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อสังเกตเบิ้งว่าคอกของผมจะแสงสว่าง นะครับ หลายหลอดพอสมควรนะครับ เน้นนะครับ เป็นหลอดไล่ยุงนะครับ คอกนี่ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่นะครับสี่หลอดนะครับกับแสงสว่างพอสมควรนะครับ ใส่ไฟฟ้านะครับบนเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้แม่พันธุ์ครับกำลังอุ่งทองครับ เดือนมกราคลอดนะครับ แม่พันธุ์ครับกำลังอุ่นทองครับ เดือนธันวาคลอดครับผม นะครับนะครับ อันนี้ครับมืดมืดนี่ครับเป็น เฮาขุนไว้นะครับ แยกออกจากชุดเดียวกันครับกับสี่ตัวครับ อันนี้เป็นหมูตัวผู้นะครับ ขุนไว้นะครับ ขุนไว้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงเมื่อกี้ก็ ราคาหมูก็ตกต่ำนะครับเนาะหูอยู่เนาะว่าเป็นหยังนะครับ ก็เลยแยกคอกเลี้ยงไว้พิเศษนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อีกคอกหนึงครับ พี่น้องครับ ผมให้เบิ้งนะครับ สไตล์ฟาร์ม Boy and Newton ครับ คือเก่าครับคอกบ้านๆนะครับ คอกเฮ็ดจากวัสดุเหลือใช้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คอกนี้เป็นชุดเดียวกันนะครับ ผมทั้งหมดมีสิบแปดตัวครับพี่น้องนะครับงามๆครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับ อันนี้ก็หมูแม่นะครับ สนใจนะครับ กิ้งก้างโทรมาได้นะครับ มีหมูแม่หลายนะครับ อยากไปเป็นแม่พันธุ์อันนี้หมูสองสายนะครับ ผม อันนี้แม่สาวครับ ลูกคอกเขาเองนะครับ ผสมไปแล้วนะครับ ผมนะครับ นอนรอนะครับ <laughs> อันนี้กำลังอุ้มท้องอยู่ครับ แม่พันธุ์เช่นเดียวกัน อันนี้ก็แม่พันธุ์ครับ เขาคงคลอดไว้แล้วนะครับ จะคลอดอยู่เร็วๆในเดือนนี้นะครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับ พี่น้องนะครับ เขาจะคลอดนะครับ ใส่กรงคลอดไป นี่คือลักษณะการทำคลอดของฟาร์มเฮานะครับ นี่ครับแม่นี่ครับ สุดหมานเลยครับ ผมคอกละสิบหกสิบแปดโตบรุษนี่นะครับหมานมากนะครับนั่งอารมณ์ดีนะครับ เก่งมากเลยนะครับ นี่นะครับ อาหารของเฮาครับ ภาชนะเก็บนะครับ ล่ำนะครับ ใส่ถังเก็บอย่างดีนะครับแล้วก็อาหารฝุ่นผสมนะครับ อัตราส่วนไม่ต้องถามครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่มือ <laughs> นะครับ นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่เก็บอาหารสุกรเฮานะครับ เป็นกระสอบห้ำนะครับ อยู่บนแคร่นะครับที่เทิงตะแคร่ครับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับ เอ้ยมืดลงแล้วครับผม นี่นะครับ กลับมาของเก่าครับพี่น้อง คลิปนี้ครับภูมิใจนำเสนอครับ แม่พันธุ์สุกรนะครับสี่สาว สี่สาวนะครับ รับรองว่าคุณภาพขับจอนะครับ พี่น้อง คุณภาพขับจอคุณนะนอนโอ้ยคุณนะนอน โชว์นุ่มตามตามเป็นเต็มอยู่ อันนี้ก็โชว์ดากครับพี่น้องเบื้องดากเบื้องดากนะครับ นี่คือดากหมูนะครับ <laughs> นะครับ เอา ความงามนะครับ ความงามของสุกรนะครับเสน่ห์ของการเลี้ยงสุกรนี่แหละครับ ให้พี่ให้น้องได้รับชมรับเบิ้งนะครับกลิ้งกลางเมื่อใดครับปรึกษาเรื่องหัวใจสอหัวใจเรื่องหยังเกี่ยวกับหมูปรึกษาได้ครับ นะครับ คือเมื่อนี้การเลี้ยงสุกรก็ ธรรมดานะครับโรคภัยไข้เจ็บก็หลายนะครับบ่อยากเว้าถึงดอกนะครับก็บ่อยากเจอคือกันนะครับฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตามครับ กดติดตามกด subscribe ให้แน่เด้อครับ กดแชร์ให้นำแน่ครับ มีคอมเมนต์อีหยังดีๆสาระดีๆกับการเลี้ยงสุกร คอมเมนต์มาได้ครับใต้คลิปนี้นะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ อยู่กับฟาร์ม Boy and Newton ครับ ช่อง YouTube บันทึกเรื่องของหมูสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ